เดี๋ยวมาเติมน้ำมันคอมครับ ตอนนี้เป็น อาร์ หกร้อย อี นี่ผม เทออกเนาะได้ประมาณนี้ จริงๆมันต้องอยู่ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ นี่มันได้น้อย น้ำมันมันรั่วนะครับ มันรั่วแล้วมันก็ออกไปที่คอย น่าจะเป็นคอยร้อนนะตัวนี้ เห็นน้ำมันมันติดอยู่ แสดงว่ามันรั่วออกมา ทีนี้เราก็ มาเติมน้ำมันคอมนะครับ เติมไม่ง่ายครับ นี่ ก็เติมเกือบหมดครับเหลือนิดเดียวก็พอ นี่ผมเท เทออกให้มันหมดเลยนะ เดี๋ยวผมเทอีกรอบหนึ่งกัน นี่เท หมดหรือยัง หมดแล้วนะครับ โอเค หมดแล้ว หมดแล้วก็ เติมง่ายๆเลยนะครับผม เติมแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ นะ เพื่อนเห็นหัวจุกฝั่งที่มี อันนี้ไหม ที่เขาเสียบสายตรงนี้เนาะ overload เอรีเลย์ overload นะครับ ฝั่งนี้สองเส้นเนาะ เพื่อนเสียบ เวลาเราใส่นี่เราก็ตัดรูตรงนี้นะ แล้วก็สอดเข้าไปในนี้ นี่ครับ ก็บีบเข้าไป บีบไปเรื่อยๆครับ เข้าไปได้หน่อยหนึ่ง ประมาณ เกือบหมดนะเพื่อนนะ บีบแล้วก็ปล่อยให้ให้ลมอากาศมันนั่นก่อน ผมจะเหลือไว้หน่อยนึงแค่นี้พอครับ แค่นี้เองครับผมเติมน้ำมันคอม อาร์ หกร้อย ก็ ยิงก็ เหลือนิดเดียวก็พอ นี่มันเยอะไป เผื่อเผื่อมัน หดหายไปนิดนึงนะ โอเคแค่นี้พอครับ เดี๋ยวหน่อยนึงโอเคครับอันนี้คือวิธีการเติมง่ายๆครับผมน้ำมันคอม อาร์ หกร้อย ตู้เย็นสองประตูนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับผม นี้เราก็ทำการทำแล้วก็ ทำการ จะใส่คอมเข้าไปนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากเพื่อนครับผมจากเพื่อนช่างนะครับสวัสดีครับ